بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ในวันกิยามะห์ บรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นที่พวกเขาเหล่านั้นจะเดินผ่าน สะพานซิรอตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาเหล่านั้นเดินไปด้วยกับคุณงามความดีของเขาเท่านั้นใครที่มีคุณงามความดีเยอะเขาก็จะไปอย่างรวดเร็วและใครที่มีความชั่ว เขาก็จะถูกดึงลงไปสู่นรกญะฮันนัมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพการที่บุคคลหนึ่ง จะเดินข้ามสะพานซิรอต อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์มัรยัม อัลลอฮ์บอกว่าวะอินนะมินกุมอิลลาวาริดุฮากานะอะลาร็อบบิกะฮัตมัมมักฎิยาซุมมะนุนัจญิลลซีนัตตะกอ วะนะซะรุลฎอลิมีนะฟีฮาญิซียา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า ไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้านอกจากผู้ที่จะเดินผ่านเข้าไปในมัน มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอนสำหรับผู้อภิบาลของพระเจ้า และเราจะให้บรรดาคนที่ยำเกรงรอดพ้น แล้วเราก็จะปล่อยให้บรรดาคนที่อาธรรมคุกเข่าในวันนั้น พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงการเดินผ่านสะพานซิรอต ไม่มีใครที่จะรอดพ้นเว้นแต่คนที่ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์คนที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะปล่อยให้บรรดาคนที่อธรรมคุกเข่าขอร้องวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงสภาพมนุษย์ที่จะเดินผ่านสะพานซิรอต หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะนาซันกอลูยารอซูลุลลอฮ์ฮันนะรอร็อบบุนายอมัลกิยามะห์ เราจะเห็นพระเจ้าของเราหรือไม่ในวันนั้นเราจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเสร็จนบีก็บอกว่ายุดรบุสซิรอตบัยนะซะฮรัยนิญะฮันนัมฟะอากูนุอานะวะอุมมะตีอาวะละมะยุญีซุบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ยาวมากแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงว่า ในวันนั้น นะครับในวันที่สะพานซิรอตถูกพาดระหว่างสองฝั่งของนรกญะฮันนัม ดังนั้นฉันและประชาชาติของฉันก็จะเป็นคนกลุ่มแรกที่จะเดินผ่านเข้าไป บรรดานบีต่างๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮุมะซัลลิมอัลลอฮุมะซัลลิมขอให้เรานั้นรอดพ้น จาก เหตุการณ์ตรงนี้ เวลาตรงนี้ด้วยเถิดตอนที่เดินสะพานซิรอตแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราและประชาชาติของท่านนบีที่อีมานที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้น พวกเขาเหล่านั้นจะเป็นคนกลุ่มแรก ที่จะเดินผ่านสะพานซิรอต บางหะดีษบอกว่าสะพานซิรอตนั้น เล็กยิ่งกว่าเส้นผมคมยิ่งกว่ามีด นี่แหละครับพี่น้องคนที่มีคุณงามความดีมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความง่ายดายสำหรับเขาที่จะเดินผ่านสะพานซิรอต